สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ทำกับข้าวแบบง่ายๆ เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฉลองประมวลผล ผู้ใดได้ประมวลผลแล้วก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำทุกๆ คนที่ได้ประมวลผลรอรับนะคะ รอรับรายได้จาก Facebook ก็ขอขอบคุณ Facebook ที่ทำให้เราสร้างรายได้ได้นะคะ เป็นกำลัง เป็นรายได้เสริมนะคะ เล่น Facebook ไปด้วยแล้วก็มีรายได้ไปด้วยนะคะ วันนี้กินอะไร กินอะไร ลวกตับ ลวกตับนะคะ นี่ แล้วก็มีกิมจิ น้ำเขียวบ่ได้เฮ็ดแจ่วนะคะ ไม่ได้ทำแจ่ว เพราะว่ากะว่าจะกินกับกิมจิ เพราะว่ามีกิมจิอยู่แล้ว เดี๋ยวมากินกันเลยจ้า ผักสดๆ จากสวนน้ำเขียวเอง แล้วก็เดี๋ยวเอากิมจิห่อแล้วกันเนาะ แล้วก็แบบนี้เลย เพราะว่าน้ำเขียวชอบกินกิมจิมากนะคะ <laughs> ก็เลยนึกได้ว่ามีตับอยู่ก็เลยเอามาลวกกินเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวมากินไปเลย อ่ะ บ่เคยกินได้เทื่อแรก <laughs> กินรวมกัน ไทยกับเกาหลี แซ่บค่ะ ก็มีมิ้นท์ มิ้นท์ก็คือสะระแหน่ สะระแหน่บ้านเรา แล้วก็มี อะหยังนี่ อิหยังนี่พี่น้อง ขึ้นฉ่าย มันคิดบ่ออกเด้อค่ะ บ่แม่นกระแดะเด้อ แล้วก็เอาไปใส่เลย กิมจิ จึ้งๆ กินกับลวกตับ ลวกตับ พี่น้อง นี่ นี่ห่อกินเลย อ๋อ มันได้ทุกอรรถรส อรรถรสทั้งตับลวก ทั้งหอมจากขึ้นฉ่าย ทั้งหอมจากสะระแหน่ ผักปลอดสาร อุ้ย ลืมกิน ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งก็จากสวนน้ำเขียวนี่แหละ กินไปก่อนล่วงหน้า เอาตับใส่ แล้วก็เอากิมจิใส่ แล้วก็ห่อ แล้วก็หม่ำเลย เต็มปากเต็มคำ มาเด้อพี่น้อง ไปทางใด ใกล้ๆ มากินนำกันจ้า ไปกันนะ กินคือลาบเลย แต่ว่าแค่บ่ได้คลุก ใส่ลาบซื่อๆ ครับพี่น้อง ลวกตับกับกิมจิ อร่อยอร่อยค่ะ มาไปกินเลยค่ะ ขอตัวไปกินให้อิ่มก่อนนะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ